อบอุ่นด้วยธรรม มุ่งมั่น ด้วยใจ การใด ที่ขาดสติ การนั้น เรียกว่าขาดความเพียร แม้กำลังเดินจงกรม หรือนั่งสมาธิอยู่ ก็สักแต่ว่า เท่านั้น มิได้เรียกว่า เป็นความเพียรชอบ อบอุ่นด้วยธรรม มุ่งมั่น ด้วยใจ ท่าน พักจำพรรษา ที่วัดโนนนิเวศ จังหวัดอุดรธานี เป็นเวลา2 พรรษา นับแต่จากจังหวัดเชียงใหม่มา พอออกพรรษา ปีที่2แล้ว คณะศรัทธา ทางจังหวัดสกลนคร มีคุณแม่นุ่ม ชุวานนท์ เป็นต้น ซึ่งเคยเป็นลูกศิษย์เก่าแก่ ของท่าน พร้อมกันมาอาราธนานิมนต์ท่าน ให้ไปโปรด ทางจังหวัดสกลนคร ซึ่งท่าน เคยอยู่มาก่อน ท่าน ยินดีรับอาราธนา คณะศรัทธาทั้งหลาย ต่างมีความยินดี พร้อมกันเอารถมารับท่านไป ที่จังหวัด สกลนคร ในปลายปีพ.ศ. 2484 ท่านไปพักวัดสุทธาวาส สกลนคร ขณะที่ท่านพักอยู่ มีประชาชน พระเณร พากันมากราบเยี่ยม และ ฟังโอวาทท่าน มิได้ขาด ท่าน พักวัดสุทธาวาสครั้งนั้น มีผู้มาขอถ่ายภาพท่านไว้ กราบไหว้บูชา ท่าน อนุญาตให้ถ่ายภาพท่าน คราวมาพัก นครราชสีมาครั้งหนึ่ง คราวมาพักที่สกลนคร ครั้งหนึ่ง ที่บ้านฝั่งแดง อำเภอพระธาตุพนม จังหวัด นครพนม คราวหลังจากงานฌาปนกิจศพท่านอาจารย์เสา ครั้งหนึ่ง ที่ท่านผู้เคารพเลื่อมใส ในท่าน ได้รับแจกไว้ สักการะบูชา ทุกวันนี้ ก็เนื่องมาจาก ที่ท่าน อนุญาตให้ถ่าย3 วาระนั่นแล ไม่เช่นนั้น ก็คงไม่มีอะไร ปรากฏเป็นพยานแห่งความเลื่อมใส ในทางรูปกายท่านบ้างเลย เพราะปกติท่าน ไม่ชอบให้ถ่าย อย่างง่ายๆ กว่าจะอนุญาต ให้ใคร แต่ละครั้ง ผู้นั้น ต้องรู้สึกอึดอัดใจ อยู่ไม่น้อย ต้องนั่งถอยเข้าถอยออก และเปลี่ยนท่าเปลี่ยนที อยู่หลายครั้ง จนเหงื่อแตกโชก ไปทั้งตัว โดยไม่รู้สึก เพราะเคยทราบมาแล้ว ว่าท่าน ไม่ค่อยอนุญาตให้ใคร ถ่ายเลย ดีไม่ดี ถ้าเข้าไม่สบโอกาส อาจโดนดุก็ได้ จึงต้องกลัวกัน ทุกรายไป ท่าน พักวัดสุทธาวาสพอควรแล้ว ก็ออกเดินทาง ไปพักที่สำนักป่า บ้านนามน ซึ่งเป็นที่สงัดวิเวกดี ทั้งกลางวันกลางคืน เหมาะกับอัธยาศัยท่าน ที่ชอบเช่นนั้นมา ประจำนิสัย พระเณร ที่ไปอาศัยอยู่กับท่าน เห็นแล้วน่าเลื่อมใส อย่างจับใจ มีแต่องค์พูดน้อย แต่ชอบต่อยมากๆกันทั้งนั้น คือท่าน ไม่ชอบพูดคุยกัน ต่างองค์ประกอบความเพียรตลอดเวลา ในที่ของตน ของตน อยู่ในกระต๊อบเป็นหลังๆบ้าง อยู่ในที่จงกรม ในป่าริมที่พักบ้าง ถึงเวลาบ่าย4 โมงเย็น เวลาปัดกวาดลานวัด ถึงจะเห็นท่านเดินออกมา จากที่ต่างๆ แล้วปัดกวาดลานวัด โดยพร้อมเพรียงกัน จากนั้น ก็พากันขนน้ำขึ้น ใส่ตุ่ม ล้างเท้า ตุ่มล้างบาตร และ ส่งน้ำอย่างสงบเสงี่ยม งามตา ต่างองค์ ต่างมีท่าอันสำรวม มีสติปัญญา พิจารณาธรรม ไปกับกิจวัตรที่ทำ มิได้เลินเล่อ เผลอตัว คะนองปาก พูดไปต่างๆ พอเสร็จกิจวัตรแล้ว ต่างองค์ ต่างปลีกตัวหาที่บำเพ็ญเพียร ในที่ และท่าต่างๆ ประหนึ่งไม่มีพระ อยู่ในสำนักเลย ฉะนั้น เพราะไม่มองเห็น พระยืน พูด นั่งคุยกัน ในที่ต่างๆเลย ถ้าก้าวเข้าไปในป่า ริมสำนัก จะเห็นแต่ท่านเดินจงกรม ไปมาอยู่บ้าง นั่งสมาธิภาวนา อยู่บ้าง นั่งทำความสงบ อยู่ในกระต๊อบเล็กๆบ้าง อย่างนั้น เป็นประจำทุกวัน เวลา นอกจากเวลาประชุม บิณฑบาต และเวลามีกิจ จำเป็น อย่างอื่น หรือเวลาฉันจังหัน เท่านั้น จึงจะเห็นท่าน อยู่รวมกัน แม้ขณะบิณฑบาต ก็ต่างองค์ต่างสำรวมระวัง ตั้งสติปัญญา ใกล้ชิดติดแนบ อยู่กับความเพียร ไปตามสายทาง มิได้ไปแบบ คนไม่มีสติอยู่กับตัว ตา ส่งไปในสิ่งโน้น ปาก พูดพล่ามกับคนนี้ อะไรเช่นนั้น ในอิริยาบถ และความเคลื่อนไหว ไปมา ของพระท่าน เป็นที่เย็นตา เย็นใจ น่าเคารพเลื่อมใส ก่อนฉัน ต่างพิจารณาอาหาร ปัจจัย ที่อยู่รวมอยู่ ในบาตร ด้วยอุบายที่เห็นภัย ไม่ให้ติดใจในอาหาร ไม่แสดงอาการเพลิดเพลิน ในอาหารชนิดต่างๆ ขณะฉัน ก็ทำความรู้สึก แบบคนมีสติ อยู่กับตัวและฉันด้วยท่าสำรวมไม่พูดคุยกัน ในเวลาฉัน และไม่มองโน่น มองนี่ การขบเคี้ยวอาหาร ก็มีสติ ระวัง ไม่ให้มีเสียงดังเกินความงาม อันเป็นที่รำคาญ แก่ผู้อื่น ที่ฉันอยู่ ด้วยกัน หลังจากฉันเสร็จ ต่างเก็บสิ่งของบริขาร และปัดกวาดเช็ดถู ที่ฉันให้สะอาด แล้วล้างบาตรเช็ดบาตรให้แห้ง ผึ่งแดดครู่หนึ่ง แล้วเก็บไว้ในที่ควร หลังจากนั้น ต่างเข้าหาที่วิเวก เพื่อความเพียร คือการฝึกอบรมใจ ตามแต่เห็นสมควร จะปฏิบัติ ต่อใจ อย่างไร หนักบ้างเบาบ้าง โดยมิได้คำนึงถึง กับเว ลา ว่า เช้าสาย บ่าย เย็น และความเพียรว่าทำมากไป หรือน้อยไป จุดที่หมาย อย่างน้อยก็หวังให้จิต อยู่ในคำบริกรรมภาวนา ที่นำมาบังคับ หรือกำกับให้เป็นอารมณ์ที่พึ่งพิงเพื่อความสงบเย็นใจ 1. เพื่อบังคับใจ ให้อยู่ในเหตุผล ที่ปัญญา ชี้แจง หรืออบรม ในกรณีนั้นๆ 1. เพื่อภูมิจิต ภูมิธรรมขั้นละเอียดขึ้นไป โดยลำดับ จนถึงจุดหมาย 1. องค์ใดอยู่ในภูมิใด ก็พยายามอบรมจิต ของตน ให้ดำเนินไปตามภูมินั้น ไม่ลดละความเพียร คำว่าสติ ย่อมถือเป็นธรรมสำคัญ ของความเพียร ทุกๆประโยค และคำว่าปัญญา ก็ย่อมถือเป็น สำคัญ ในเวลาที่ควรใช้ ตามกาลของตน เพราะปัญญา เป็นธรรมจำเป็น ไปตามภูมิของธรรม ส่วนสติ เป็นธรรม จำเป็นตลอดไป ในอิริยาบถต่างๆ การใดที่ขาดสติ การนั้น เรียกว่าขาดความเพียร แม้กำลังเดินจงกรม หรือนั่งสมาธิอยู่ ก็สักแต่ว่า เท่านั้น แต่มิได้เรียกว่า เป็นความเพียรชอบ ดังนั้น ท่าน จึงสอนเน้น ลงในความมีสติ มากกว่าธรรมอื่นๆ เพราะสติ เป็นรากฐาน สำคัญของความเพียร ทุกประเภท และทุกประโยคที่ทำ จนกลายเป็นมหาสติขึ้นมา และผลิตปัญญา ให้เป็นไปตามๆกัน ภูมิต้น เพื่อความสงบ ต้องใช้สติให้มาก ภูมิต่อไป สติปัญญา ควรเป็นธรรมควบคู่กันไป ตลอดสาย ท่านอาจารย์มั่น ท่านสอนพระ ให้เด็ดเดี่ยว อาจหาญมาก ใครไม่ตั้งใจจริงจัง อยู่กับท่านไม่ค่อยได้ ราว 6-7 คืน มีการประชุมธรรมครั้งหนึ่ง คืนนอกนั้น ท่านเปิดโอกาสให้พระเณร เร่งความเพียร ผู้ใดมีข้อข้องใจ ไปเรียนถามท่านได้ โดยไม่รอจนถึงวันประชุม ขณะอยู่กับท่าน บรรยากาศรู้สึกอบอวล ไปด้วยอัตถะ ด้วยธรรมประการหนึ่ง มรรคผลนิพพาน ราวกับอยู่แค่เอื้อมมือ เพราะความอบอุ่น และความมุ่งมั่น มีกำลังกล้า ต่างองค์ ต่างเป็นเครื่องพยุงจูงใจกัน ในทางความเพียร ตลอดมรยาทที่แสดงออก ราวกับต่างองค์ต่างเอื้อมเพื่อบรรลุมรรคผล นิพพานด้วยกัน จึงต่างองค์ต่างมีความขยันหมั่นเพียรมาก กลางวันกับกลางคืน เหมือนเป็นราตรีเดียว ในการประกอบความเพียร ของพระทั้งหลาย ถ้าเดือนมืด ก็มองเห็นไฟโคม ที่จุดด้วยเทียนไข สว่างไสว อยู่ทั่วบริเวณ ถ้าเดือนหงาย ก็ยังพอสังเกตได้ ในการประกอบความเพียรของท่าน ซึ่งต่างองค์ต่างเร่ง ไม่ค่อยหลับนอน กันเฉพาะองค์ท่าน สวดมนต์ภาวนาเก่ง ไม่แพ้ใครเลย สวดมนต์เป็นชั่วโมงชั่วโมง ถึงจะหยุด จะสวดเป็นประจำทุกคืน มิได้ขาด สูตรยาวๆเช่น ธรรมจักร และมหาสมัย เป็นต้น ท่านสวดเป็นประจำ นอกจากนั้น เวลามีโอกาส ท่านยังแปลให้เราฟังอีกด้วย แต่การแปลสูตรต่างๆ ท่านแปลอิงภาคปฏิบัติ โดยมาก คือแปลเอาใจความเลยทีเดียว ไม่ค่อยเป็นไปตาม วิภัตติปัจจัยธาตุ อายตนะนิบาต เพื่อรักษาศัพท์แสง เหมือนพวกเราแปลกัน แต่กลับได้ความชัด และเห็นจริง ตามท่านอย่างหาที่ค้านไม่ได้เลย จึงเกิดอัศจรรย์ใจอย่างลึกๆว่า การเรียนศัพท์เรียนแปล ท่านไม่ค่อยได้เรียนมากมายอะไรนัก แต่เวลาแปล ทำไมท่านแปลเก่ง กว่ามหาปริญญาเสียอีก พอยกศัพท์ปุ๊บ ก็แปลปั๊บ ในขณะนั้น อย่างคล่องแคล่วว่องไว แทบฟังไม่ทัน เช่น ท่านยกศัพท์ธรรมจักร หรือมหาสมัยสูตร ขึ้นแปลเป็นบางตอน ที่สัมผัสกับธรรม ท่าน ในเวลาเทศนั้นๆ ท่านแปลอย่างรวดเร็วทันใจ ราวกับได้ปริญญา10ประโยค ฉะนั้น ที่ไม่อยากว่า9ประโยค ตามที่นิยมกัน ก็เพราะ เคยได้ฟังท่าน ที่สอบได้ปริญญา9ประโยค แปลมาบ้างแล้ว เวลาแปล ยังอึกอึกอักอัก และแปลเชื่องช้า มากกว่าจะได้แต่ละศัพท์ละแสง รู้สึกกินเวลานาน นอกจากนั้น ยังไม่แน่ใจ ในคำแปลของตน อีกด้วย ก็มีส่วน ท่านทั้งแปล ก็รวดเร็ว ทั้งอาจหาญ ต่อความจริงที่แปลออกมา ทั้งเคยได้เห็นผล จากความหมายแห่งธรรมนั้นๆมาแล้ว อย่างประจักษ์ใจ จึงไม่มีความสะทกสะท้าน ในการแปลแม้คาถา ที่ผุดขึ้นจากใจท่าน เป็นคำบาลี ก็ยังมีแปล จากบาลี อยู่บ้าง ไม่ตรงกันทีเดียว เช่น วาตา รุกขา นะ ปัปพะโต เป็นต้น ท่านแปลว่า ลมพัดต้นไม้ทั้งหลาย ให้แหลกวิจุลไป แต่ไม่สามารถพัดภูเขาหิน ให้หวั่นไหวได้ ดังนี้ รู้สึกจะเป็นเชิง อรรถธรรมที่ผุดขึ้น ทั้งความหมายที่นำออกมาแปล ให้เราฟังการ กล่าวเกี่ยวกับปริญญาประโยค9ประโยค10นั้น กล่าวไปตามภาษาป่าป่า ตามนิสัยอย่างนั้นเอง กรุณาให้อภัย อย่าได้ถือสา ผู้เขียนซึ่งเป็นพระป่าเหมือนวานร ที่เคยชินกับป่า มาแต่วันเกิด แม้จะจับมาเลี้ยงอยู่ กับมนุษย์จนเชื่องชิน ก็คงเป็นนิสัยของตัว อยู่นั่นแล ไม่อาจเปลี่ยนแปลง ตัวเอง และมารยาท ให้เป็นเหมือนมนุษย์ได้ แม้การแปลของท่าน กับของพวกเรา ที่ผู้เขียน บังอาจนำมาลง ก็กรุณาให้อภัยด้วย ซึ่งอาจจะเห็นว่า สูงไป หรือต่ำไป ที่ไม่ควรอาจเอื้อม นำมาลง